โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคุยถึงประวัติเกี่ยวกับองค์พระพิราพก่อนนะครับมีความเป็นมายังไงครับอาจารย์ตุ๊กตา
อือหือ ก็พระพิราพเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออีกภาคหนึ่งตามความเชื่อของอินเดียเนปาลนะคะว่าจะเป็นเอ่อในเรื่องของเป็นยักษ์
อือฮึ ครับ
ที่เป็นแบ่งภาคจากพระอิศวรมานะคะเราเรียกว่าพระไพรวะนะคะก็มีฤทธิ์ในการปราบมารปราบอสูรต่างๆนะคะก็ช่วยขจัดปัดเป่าในเรื่องของปัญหาตรงตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งด้านหนึ่งความเชื่อด้านนี้ก็จะส่วนใหญ่จะรู้จัก
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ ฝั่งนี้เนาะ
เป็นประเภทนี้
ใช่ เออ อย่างอาจารย์อุ้ยก็จะรู้จักฝั่งนี้ว่าเป็นพระ
นะคะ ใช่
อ่า พระไพราพปะ
ใช่พระไพรวะ
อ่า พระไพรวะนะครับ
ค่ะ พระไพรวะเนี่ยเรียกไปนานๆก็เป็นพระไพราพเสร็จแล้วไปไปมาก็เป็นพระไพพระพิราพนะคะเป็นการเพี้ยนเสียงมาเรื่อยๆ
อ่า พระพิราพจนถึงปัจจุบัน ครับ
นะคะก็จะรู้จักกันแบบนี้เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าอีกด้านหนึ่งก็จะมีในเรื่องของวงการนาฏศิลป์วงการเอ่อ
อืม อืม
การแสดงเนี่ยค่ะ
ดุริยางคศิลป์
ใช่
อ่านางรำ
ก็เป็นของหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นเอ่อฤาษีนะคะที่เอ่อบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเพียรที่เอ่อเขาเรียกตบะบารมีสูง
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็บังเอิญว่ามีอยู่วันไปล่วงเกินวาจากล่าวกับพระศิวะ
อ๋อ
แล้วก็เลยทำให้ถูกสาปเป็นยักษ์
ถูกสาป อืมอืมอืมตำนานนี้เคยได้ยิน
ถูกสาปเป็นยักษ์แล้วทีนี้พอ พอเป็นยักษ์เนี่ยเราก็เลยมีอารมณ์ที่เป็นของนิสัยยักษ์เนาะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะคะนะคะนี่ในภาพนี้คืออาจารย์ก็ถ่ายมาเองนะคะเป็นที่อาสมฤาษี
โอ้
ที่อยุธยานะคะ
อืม โอเค
ก็ในประวัติต่อนะคะก็จะเป็นการที่พอถูกสาปปั๊บก็จะมีนิสัยเป็นยักษ์คือมีความดุร้ายปนมานะคะแต่ว่า
ต่อ อ่ะ ครับ อืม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 ครับ
ก็ด้วยระยะเวลาผ่านมาพระศิวะท่านก็คลายในเรื่องของคำสาปให้เพราะว่าไม่โกรธแล้วอะ
อ่า อ่าอ่า
ให้อภัยอ่ะเราเป็นแบบคำธรรมดาแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ได้ได้
นะคะก็คลายโกรธแล้วก็คืนในเรื่องของการเป็นฤาษีเหมือนเดิมให้ปั๊บ
อืม
ก็ท่านก็มีอยู่วันนึงก็กลับไปเป็นคือกลับไปบำเพ็ญพจน์เหมือนเดิมเนี่ยแหละ
อ่า อ่า ครับ
แล้วมีอยู่วันอยากท่องเที่ยวก็แปลงร่างเพราะว่าเป็นฤาษีเนี่ยมีฤทธิ์และแปลงร่างเป็นนู่นนี่นั่นได้
อืม อ๋อ อ่า
นะคะก็แปลงเป็นนกพิราบ
โน อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะตามประวัติเป็นแบบนั้น
ไม่เคยได้ยินตามตำนานนี้เลย
ตามตำนานเป็นแบบนั้นนะคะจะมีผู้เล่าไว้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เอ่อก็เลยไปไปเกาะที่ต้นมะเดื่อ
อืม อืม อืมอืมโอเคครับ อืม อืมอืม
พอต้นมะเดื่อเนี่ยก็จะมีลูกเยอะและลูกมันร่วงลงมาในน้ำเพราะมะเดื่อเนี่ยจะปลูกกับริมน้ำค่ะ
อ่ะ ครับ น่าใช่ใช่
อ่ะก็ร่วงร่วงแล้วทีนี้ร่วงหลายลูกมันก็ดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ก็เลยจำมาเป็นเสียง
อ๋อ ดนตรี
ดนตรีค่ะเอามาทำเป็นระนาดนะคะเออ
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยทำให้เกิดในเรื่องของเสียงดนตรีขึ้น
อ่า อ่าเพราะว่าเขาบอกว่าถ้า ถ้าใน เอ่อ อันนี้ที่รู้มานะอาจารย์เขาบอกว่าถ้าในนาฏศิลป์ก็จะมีเพลงครู
ค่ะ ใช่ค่ะปี่พาทย์เป็นเพลงพาทย์ค่ะ
ใช่ไหม เพลงพาทย์นางรำพาทย์อะไรเงี้ยก็จะนับรับเอาตรงนี้เข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลงหน้าพาทย์พระพิราพนะคะเป็น
อ่ะต่อ โอ้ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ในวงการนาฏศิลป์วงการโขนก็ถือเป็นเอ่อเป็นบรมครูภาคยักษ์ที่สูงสุด
โอ้
ค่ะ
โอเคครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตามพิธีบวงสรวงก็จะมีเศียรพระพิราพ
อืม ครับ อือฮึอือฮึ
นะคะวางอยู่ด้วยทุกครั้งแทบส่วนใหญ่ทั้งหมดที่เราเห็น
ครับ แน่
นะคะก็จะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในพิธีบวงสรวง
อืม
หลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเป็นเอ่อเรื่องของงานบวงสรวงเอ่อใช่ได้ค่ะ
อือ ๆ ๆ หมอดูอะไรก็มี ครับ ดูดวงอะไรงี้เนาะ
นะคะทุกวงการอ่ะเอาจริงๆนะนับถือแต่ว่าเราอาจจะไม่ทราบเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเศียรอะไรยังไงนะคะเพราะมีหลายเศียร
ใช่ ใช่ ใช่เพราะ เพราะบางคนมองถ้าไม่รู้จักเลยนะครับ ก็อาจจะมองเป็น เป็นยักษ์ตนอื่นอะ
ใช่ใช่
เหมือน เหมือนมีอะไรอะ เหมือนพระอะไรหลาย ๆ องค์อะ แต่คนจะไม่ได้รู้จักว่าเป็นพระพิราพ
ค่ะ เป็นพระพิราพใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าเอ่อท่านก็จะมีอยู่ในส่วนของพิธีมงคลต่างๆเยอะ
อาโอเค อา อา
นะคะ แต่ถามว่าถ้าจริงๆใครบูชาได้ก็ไม่ใช่แค่เฉพาะนาฏศิลป์วงการโขนหรือลิเก
ใช่ใช่ๆ
ลิเกนี่ก็บูชากันเยอะนะคะแล้ววงดังๆเนี่ยนับถือพระพิราพมากเลยบอกเลย
ใช่ๆ อา เออๆๆ
นะคะ เราผู้มีศรัทธาก็สามารถที่จะบูชาได้นะคะบอกเลยว่ายิ่งถ้าเรามีความศรัทธา
ครับผม อืม
ท่านก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนการคุ้มครองคุ้มภัยให้กับเรา
อืมอืม
หลายๆ ครั้งที่เจอมากับตัวคือหลาย ๆ เหตุการณ์มันทำให้เรายิ่งเชื่อมั่นยิ่งศรัทธา
อือ ๆๆโอ้ มี มีเหตุการณ์แชร์นิดหนึ่งไหมอาจารย์ว่าเจออะไรบ้าง?
แหมมันก็เยอะนะคะ
นะ เอาสักยก ยกให้ทุกคนได้ตื่นเต้นหน่อยนะครับ
<laughs>
อา
อ่าจริงๆไม่ค่อยอยากเล่าเพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบเอ๊ะจะเชื่อได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อา อ่าเชื่อได้ครับเดี๋ยวเราขึ้นว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
แต่จริงๆ <chuckles>
เดี๋ยวให้พี่ ๆ ทีมงานขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณให้ด้วยครับ
ใช่แต่จากที่นับถือมาก็ต้องบอกว่าเราเองเคยมีปัญหาในเรื่องของ
ขึ้นข้อความโปรดใช้วิจารณญาณนะครับอา
สมัยทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะมี
อืม
ลูกค้าที่โกง
ครับ
นะคะเงินทำให้เป็นหนี้เป็นหนี้โดยที่ไม่ได้สร้างเอง
อืม ครับ อืม
เราก็แบบทุกข์ใจมากเพราะมันต้องใช้เงินหมุนเวียนนะในธุรกิจอะไรเงี้ย
อืมๆๆ ครับอาจารย์
มันก็กลายเป็นดินพอกหางหมูทำยังไงดีไม่รู้ทำไงเราก็ตอนนั้นเราก็มีการบูชาไหว้พระพิราพอยู่แล้วเราก็ขือ
ครับ อา อ ม อือฮึๆ
ร้องไห้ไปขอไปแบบไม่รู้จะทำยังไงให้หมดหนี้อ่ะเพราะเราเป็นหนี้อ่ะเราไม่ชอบอ่ะ
อา ๆๆอา ๆครับ
เราทำด้วยคือเวลาตอนทำธุรกิจคือใช้เงินสดหมดนะคะไม่เคยใช้เครดิตไม่รับลูกค้าเครดิตด้วยเพราะฉะนั้นพอเจอเป็นหนี้ปั๊บเงินหมดเรามีปัญหาจะมีสะดุด
อืม ๆ อ๋อ อ๋อ อา โอเค
ก็เลยแบบขอแล้วเรารู้สึกว่า
ขอขอองค์ท่าน
ใช่ค่ะขอบอกว่าเออไม่อยากเป็นหนี้อยากหมดหนี้
อื
ก็
ม
ท่านก็เชื่อไหมว่ามันมีฝันนิมิตฝันขึ้นมาท่านมาเป็นยื่นหน้าเป็นเศียรแบบนี้ค่ะแล้วก็เป่าให้เราอะลมมันผ่านหน้าเลยค่ะเหมือนให้พรเหมือนเวลาเราให้ถูกให้พร
อืม อา อา ครับ ครับ
ลมผ่านหน้ามาก็แบบว่าเหมือนกับว่าบอกเดี๋ยวจะช่วย
อืม
หลังจากนั้นไม่เกินประมาณสองปีแรกเนี่ยจะลำบากมากตอนที่เป็นหนี้พอปีที่สองปีที่สามก็ค่อยๆคลายลงปีที่สามก็หมดหนี้แล้วเป็นล้าน้ค่ะ
อืม ๆครับ อืม โอ โอ้
อืม
โอเค อา คราวนี้หน้าเศียรมีอะไรยังไงครับวันนี้?
คือลักษณะเศียรเนี่ยให้ดูดีๆก็จะเป็นหน้ายักษ์อ่ะเราเห็นอยู่แล้วนะคะหน้ายักษ์
อา อา หน้ายักษ์
ตาเป็นจระเข้
ตาจระเข้
นะปากแสยะ
ปากสะแยะ
นะแล้วก็หน้าเนี่ยจะหน้าคางกลางแบบจาวตาล
เออ
นะเคยเห็นจาวตาลไหมเหมือนลูกตาลนะคะจะเป็นออกเหลี่ยมๆโค้งๆ
เออ อา ๆๆอา
ก็ประมาณนั้นแล้วก็มีสวมกระบังหน้า
อืม
นะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยที่ที่องค์ท่านเนี่ยจะมีขมวดเป็นวงทักษิณาวัตรนี่ที่เศียรก็จะมีให้เห็นอยู่นะคะ
ครับ ครับ อืมใช่นี่ ๆ ครับ ตรงหน้าเศียรเนี่ย
เป็นวงทักษิณาวัตร
เนี่ยครับ เป็นวงทักษิณาวัตร
นะ ศีรษะโล้นเออ
อา นี่
เขี้ยวตัด
อา เขี้ยว
เขี้ยวตัดจะไม่ค่อยคมมาก
หรือบางคนก็เรียก คนจะเรียกเขี้ยวกุดก็ได้ถ้าไม่เขี้ยวตัดก็คือเขี้ยวกุดนั่นเอง
ใช่ค่ะ จะจะไม่ค่อยคมมากนักนะคะแล้วก็
ใช่ครับ อืม
เอ่อลายทักษิณาวัตรเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแทนเรื่องของศูนย์รวมของจักรวาลศูนย์รวมของจักรวาลแล้วก็
อืม อ่า ครับ
มีการเกิดดับแต่ท่านเป็นผู้อยู่เหนือเหนือทุกสิ่งบนโลกใบนี้
อืมอ่า
อ่า
โอเคนะครับ นี่ก็เหมือนมีคำตอบมันหลุดหลุดออกมาแล้วนะเมื่อกี้
จดไปนะจด
ให้อย่างน้อยสองนะครับ ให้อย่างน้อยสองนะ สองอันเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะครับ อ่า โอเค คราวนี้อาจารย์ พอเราปกติคนทั่วไปอาจารย์ เราจะไปหาเนี่ยไปบูชากันที่ไหนยังไงได้อาจารย์
ก็จะมี
อืม
คือจะมีที่วัดบางกลางที่เรารู้จักกัน
วัดบางกลาง
วัดบางกลางที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
นนทบุรี
ก็ไปสามารถไปกราบไหว้ได้แล้วก็มีวัตถุมงคลขาย
มวยวัตถุมงคลให้บูชาด้วย
ใช่มีมีบูชามีให้เช่าบูชาแล้วก็มีเอ่อที่จริงๆอ่ะมีหลายที่นะคะที่ให้บูชามีมีสร้างใหม่เยอะๆก็มีแล้วก็เอ่อมีหลวงปู่เขี้ยวแก้วก็มี
อ๋อ โอเค อืม อืม
นะคะแล้วก็เอ่อของอาจารย์อาจารย์อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะสิริพงศ์
อ่าฮะ
นะคะ
ครับ
สิริพงศ์นะคะแล้วก็มีเอ่อแต่ถ้าเราจะไปสักการะที่ไหนเนี่ยอย่างวัดบางกลางก็มีเมื่อกี้ในรูปนะคะ
ครับ อ่า
อย่างอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณที่อยุธยาก็มี
ก็มีอ๋อ
นะคะวัดแคสุพรรณก็มี
อื
นะคะ
ม โอเค ก็มีหลาย ๆ ที่เนาะ
มีหลายที่มากค่ะแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าเออนี่เหรอพระพิราพอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อ่ะ เขา เออนี่นี่เหรอพระพิราพอ่าโอเค จริง ๆ ก็ท่านนะครับ สามารถ หรือบางตำนานเนาะ ที่ ที่ ที่ท่านเป็นคนตัดเศียรพระพรหมอ่ะ ใช่ไหมครับ เพราะว่า
อืมใช่ค่ะ
มี มีช่วงหนึ่งที่ว่าช่วงสร้างโลกใช่ไหมครับที่พระนารายณ์อ่ะทะเลาะกันกับพระ
ใช่ค่ะ
พระพรหม
อืม
วัดกันว่าใครเก่งมากกว่ากันนะ ตำนานนั้นอ่ะ ที่ตอนสมัยก่อนนั้นอ่ะ คือเอ่อพระพรหมเนี่ยมีห้าเศียรนะ อ่า สมัยก่อนพระพรหมมีห้าเศียร
ใช่
แล้วก็มี อ่า พระวิ อ่า พระ พระ พระนารายณ์เนี่ย ก็เลยถกกันว่าใครจะหา เขาเรียกว่าใครจะเก่งกว่ากันน่ะ แล้วก็เลยมีแท่ง แท่งไฟเกิดขึ้นมาสูงมาก คนนึงก็เลยท้ากันว่าเนี่ยลองไปหาจุดสิ้นสุดซิมันอยู่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์นั่นแหละ ก็เลยเป็นพระพิราพนะ พอสรุปก็คือไฟนั้นน่ะ ด้วย ด้วยความเหตุที่ว่าพระพรหมเนี่ยโกง คือขึ้นทะเลาะกันก็คือพระ พระพรหมเนี่ย อ่า พูด พูดกับพระนารายณ์ว่าเดี๋ยวจะขอขึ้นไปดูข้างบน จะไปดูจุดสูงสุด พระนารายณ์ก็บอกว่าฉันจะขุดลงไปดูต้นตอว่าจะเจอไหม ต่างคนต่างขุดขุดไปเรื่อยๆก็ไม่เจอ จนไปเจอดอกโศก อ่า พระ พระ พระพรหมเนี่ยก็เลยคุยกับดอกโศกแล้วตกลงกันไว้นะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวเราตกลงกันแล้วนะว่าจุดสิ้นสุดกันแล้วนะครับ แล้วพระ พระนารายณ์ก็บอกอ่ะเรายอมแพ้ พระนารายณ์ก็เลยเหมือนแบบทำการคำนับพระพรหม แต่คราวนี้ไฟแท่งนั้นอ่ะก็เลยยุบตัวลงมาครับเป็นพระพิราพหรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือพระอะไรนะ
อืม พระไพรวะ
อ่า พระไพรวะนะคะ พระไพรวะก็เลยทราบว่าพระพรหมนั้นน่ะทำการโกหก ก็เลยตัดเศียร เศียรที่ห้า แล้วก็ เขาก็เลยเป็นตำนานที่ว่าพระพรหมนะครับห้ามเข้าเอาพระพรหมไปตั้งในบ้านพระพรหมถึงต้องตั้งกลางแจ้ง
ใช่ใช่
อ่านี่คือตำนานเลยนะทุกคนแล้วเศียรนะครับจากห้าเศียรก็เลยเหลือแค่หนึ่งอ่าก็เลยเหลือแค่สี่เศียรนะฮะนะก็คือเป็นตำนานสังเกตว่าในพิธีกรรมใหญ่ๆเนี่ยจะพระพรหมเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาเลยจะได้เป็นผู้ดูอย่างเดียวนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นตำนานของ
สี่ สี่หน้า เป็นตำนาน
อ่าของของอีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นของฝั่งอินเดียนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนเอามาแชร์แชร์กัน
ค่ะ ใช่
อ่ะโอเคนะครับใครนะคะที่เมื่อกี้อาจารย์ตุ๊กตาได้พูดแล้วนะครับได้พูดเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้อาจารย์เรายังไม่ได้ คาถาในการบูชาอ่ะเดี๋ยวอาจจะให้พี่ๆทีมงานนะครับขึ้นคาถาให้นิดนึงครับอาจารย์
อือฮึ ค่ะ
อ่าคาถาว่ายังไงบ้างอ่าโอเค เดี๋ยวทุกคนนะครับหน้าจอนะแคปกันได้เลยนะครับเอาไว้
แคปกันได้เลยนะคะ
อ่าเอาไว้แคปได้เลยครับอ่าว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
อิมังพุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาพุทโธสิทธิฤทธิธัมโมสิทธิฤทธิสังโฆสิทธิฤทธิสุขะสุขะชัยยะชัยยะลาภะลาภะสัพพะธัมมนังปสิทธิเมประสิทธิเตพุทโธสวัสดีมีชัยธัมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัยอิมังปฏิปังสุรังคันทังอธิฐามิ
ถูกมา โอเคเลยนะครับเนี่ยฮะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนนะ capture หน้าจอไปเมื่อกี้ฟังเสียงอาจารย์ตุ๊กตาอาจารย์อุ้ยขนลุกไปหมดเลยนะขนหัวลุกสู้เลยเอาจริงๆนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่า
ค่ะ
week นี้นะเรื่องมูนี่สุดยอดเลยจริงๆ